ประมาณ2 ชั่วโมงอะถึงบ้าน เช้าก็ติดกลางวันก็ติด กลางคืนก็ติด ติด24 ชั่วโมงเลยอะ เส้นพระราม 2รู้ยังทำไมกลับบ้านช้า
แวะอยู่
ไม่ได้แวะ นี่ไงติดอยู่เงี้ย2 ชั่วโมงอะกว่าจะถึง ตั้งแต่2 ทุ่มยังตี 4เส้นเนี้ย
ปวดขามากใส่ส้นสูงด้วยวันนี้
ใส่ส้นสูงไปเหรอ
ใช่ดิรองเท้ากันตีต่างหาก
ส้นสูงอะไร ห่างวะ
ห่างโห ห่างมอไซค์ผ่านได้พ่อเอ้ยเลี้ยวมาอีก
รถมันเบียดอยู่ไม่ให้ไปหรอก
ห่างเยอะ เห็นยัง
เห็นแล้วแต่คันนู้นไม่ให้ไป ต่างฝ่ายต่างไม่อยากให้ไปกันหรอก ติดอย่างนี้
เฮียฟังดูโกได้เป็นเรื่องนะ
ติดตายเลย ได้2 เรื่องอ่ะ บอกเลย
ฟังดีกว่าจะได้ไม่เครียด ถนนบ้านเราเราอย่าไปเครียดดีไม่ชินดีกว่า
ชินแล้ว
เปิดยัง พ่อ
ว่าตอนเช้าติดแล้วนะ เช้าติดของกลางวันติดเย็นติด กลางคืนนี่ติดหนักกว่าเดิมอีก ติดแบบไม่ขยับอ่ะ ยิ่งกว่าในกรุงเทพอีกนะ แถวมีนบุรีลาดพร้าวสุขุมวิทยังไม่ขนาดนี้เลย
ก็พระราม 2รู้อยู่ พอๆกันนะว่ามิน
ไม่พอนะ แถวนู้นยังไปได้หน่อยขยับไปเรื่อยๆอันนี้แงกเลย
ไปดิไปดิ
อยากไปอยู่นั่น
ไปเลยมันเบรกอยู่เก่งอะ
มาเอาชิปมาแล้วเหยียบมาแล้วเหยียบมาแล้วเห็นไหมล่ะ ไม่ไปหรอก
ไปไปดิหามไปดิมันเบรกแล้วไปหาม มันเบรกอยู่
เราก็แทรกไม่ได้อยู่ดีอย่างเงี้ย10 ล้อ
ไปมึงก็อย่าไปดิหามมึงอย่ามึงเข้าได้ก่อนโหให้กูขับไหม เออเราอย่าไปยอมดิเราถึงก่อน ฟอร์จูเนอร์ เราไปก่อนเนาะ มึงถ่ายวิดีโอเขารู้หมดที่ให้ความชั่วร้าย
ใครๆก็อยากไป
เอาเขาไปก่อนเร็วเร็ว
ไม่ได้หรอกรถกระบะกลัว10 ล้อ
ใกล้อะไรขนาดนั้นไอ้คันนั้นอะ ชนยังอะ
ไกลแล้ว
ไปดิยัง เหี้ยมันก็ไม่ยอมอ่ะ
อืมใช่มันก็ไม่ยอม
ให้มันไปซะ
งั้นเรายอมเถอะ เดี๋ยว ยาวกว่านี้
ไป ไป แค่นั้นแหละ
รถ
ขับรถก็รู้ๆอยู่รถยี่ห้อนี้
รถตู้เลยเห็นไหมอันเนี้ยก็ไม่เห็นมีไฟเลย
อะไรมันคนละรุ่นนี่รุ่นเก่าแล้ว
เนาะ
อยากกูเปิดไฟไม่ได้ มอง
เหนื่อยเนาะเส้นพระราม 2เนี่ย เหนื่อยวะ
คิดว่าขับรถ
เมื่อไหร่จะ
ขับวน
ขนาดถนนสี่เลนเนี่ย เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ <coughs> เขาบอกว่าภายในปีนี้ไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเลย
ขนาดนี้ลูกน่าจะหลับ
หลับอยู่แล้ว หลับได้ตื่นเนี่ย ถึงบ้านแล้วก็ตื่น
แล้วลูกจะอาบน้ำได้ไหมล่ะ
ได้
นอนทางซ้ายอีกดิงอแงกันนะดิ
<coughs> แล้วเราต้องเบียดเข้าซ้ายด้วยนะทีนี้ เรื่องของเรื่องเหลือสองเลนแล้วทีนี้
อุ้ย อะไรอ่ะ
รถเราอะ
ฮะ
ใช่ปะ
ไม่ถ้ารถเรามันก็ต้องสั่นแล้วดิ หรือว่าเขาทำงานกัน
ไม่รู้ ไม่ได้รู้สึกเลย
ได้ยินแต่เสียงไง
มันไม่ใช่ละ
สิบล้อ
น่าจะ
เขาทำงาน
แถวๆฝั่งนู้นแล้วนะถ้างั้น ถ้ารถเรามันต้องสะเทือนแล้วเมื่อกี้
เออมันมีแต่เสียง
น่าจะทำตอนเที่ยงคืนเนาะ น่าจะปิดถนนตอนเที่ยงคืนเนาะมาปิดช่วงเวลาคนเลิกงานตายบอกเลย
เขาเหงาดิเขาจะให้คนอยู่เป็นเพื่อน
เราไม่อยากอยู่เดี๋ยวเราอยากกลับบ้าน
มันทำอยู่งานอยู่ปะเนี่ย
ทำนู่นน่ะเห็นไหมเนี่ยนู่นน่ะเห็นไปข้างบนเต็มเลยน่ะ
มึงก็รีบไปดิ หมายถึงอันนี้
ไม่เกี่ยวอันนี้ รถอันนี้เป็นรถไม่ล้มหรอก แต่เราต้องเบียดเข้าเลนสองแล้วเดี๋ยวจะสองเลนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
I'm worth it มันคือการที่แบบเรารู้ดีว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา
เห็นไหม บอกแล้วมีแต่คน ไม่ให้ทางหรอก
ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่น
ใครก็จะให้
ให้นี่ไงมึงไม่ไปล่ะ
ว่าดีที่สุดด้วยนะ มันคือสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเราแล้วมันเหมาะกับเรามันเป็นเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าง ขับรถเป็นปะ
ขับไม่เป็นนะเด็กเขาอยาก น่าเห็นปะ ข้างบนเนี่ยเต็มเลยอะ